3 ความลับสร้างเงินแสนออนไลน์ทำแบบนี้ ถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างเงินแสนจากออนไลน์ 1. Media and Content วันนี้ภาพของคุณมันต้องดูสวย ภาพของคุณมันต้องดึงดูดทำให้คนหยุดนิ้วดู และคอนเทนต์ของคุณมันต้องโดนใจ มันต้องล่อใจ ให้คนอยากจะดูอยากจะฟังต่อ ถ้าคุณทำให้ภาพคุณสวยและคอนเทนต์ของคุณมันโดนใจมันล่อใจ มันจะทำให้คนหยุดนิ้วดูทำให้เขารู้จักคุณ รู้ว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องอะไร และรู้ว่าคุณขายสินค้าอะไร มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินจากมันได้ 2. การทำไลฟ์หนึ่งครั้ง การทำคลิปหนึ่งครั้ง คุณต้องโพสต์หรือไลฟ์ทีเดียวมากกว่า 3 ช่องทาง มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประหยัดเวลา แต่สามารถเข้าถึงผู้คนได้จำนวนเยอะๆ เพราะคุณโพสต์ทีเดียวหรือไลฟ์ทีเดียว 3 ช่องทาง เมื่อคนเห็นคุณเยอะๆ โอกาสที่คุณจะขายได้มันก็ง่าย ที่สำคัญคุณไม่ต้องทำงานเยอะ แต่คุณได้ผลลัพธ์เยอะ ดังนั้นทุกครั้งที่คุณออกมาไลฟ์ทุกครั้งที่คุณออกมาทำคลิป คุณต้องโพสต์อย่างน้อย 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube หรือช่องทางไหนก็ได้ที่คุณมีอยู่ เพื่อทำให้เข้าถึงลูกค้าได้เยอะๆ 3. Hold and Hook วันนี้คุณต้องทำให้คนอยู่ดูคุณได้จนจบทำให้คนอยู่ดูคุณได้นานๆ คุณจึงต้องมีทักษะในการเล่าเรื่องเล่า story ให้กับเขาสร้างความบันเทิงให้กับเขาควบคู่กับการให้ความรู้ เพื่อทำให้เขาอยู่กับคุณได้นาน เมื่อเขาอยู่กับคุณได้นาน โอกาสขายก็มี ถ้าเขาอยู่กับคุณได้นาน อยู่ดูคุณจนจบ แสดงว่าเขาต้องการอะไรบางอย่างจากคุณ หน้าที่ของคุณคือ คุณต้องมี hook ในการ offer หรือให้โปรโมชั่นกับเขา เพื่อให้เขาตัดสินใจซื้อสินค้าของคุณ ไม่ว่าจะเรื่องราคาที่จะได้ราคานี้เฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้น หรือเฉพาะคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้น หรือจำนวนที่มันจำกัด ถ้าวันนี้คุณสามารถทำให้คนอยู่ดูคุณได้จนจบ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สามารถขายสินค้าได้ แต่ที่สำคัญคือคุณต้องมีท่อนฮุกหรือสิ่งที่จะทำให้เขาตัดสินใจในการจ่ายเงินซื้อสินค้าคุณ ถ้าคุณต้องการสร้างเงินแสนจากออนไลน์ ให้เอา 3 ความลับนี้ไปทำแล้วคุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่สร้างเงินแสนจากมันได้